คุณเคยได้ยินเกี่ยวกับดาวเพชรที่อาจทำให้ความร่ำรวยทั้งหมดบนโลกต้องอับอายหรือเปล่า หรือดาวระยิบระยับที่มีพื้นผิวทำจากเหล็กแข็งล่ะ ลองมาดูดวงดาวแปลกๆเหล่านี้ และพยายามไขความลึกลับของพวกมันกัน มีดาวดวงหนึ่งในกลุ่มดาวคนครึ่งม้าที่มีชื่อเล่นว่า Lucy in the Sky with Diamond ใช่ มันถูกตั้งชื่อตามเพลงของ The Beatles เพราะโดยพื้นฐานแล้วมันคือเพลงของ Beatles ก็อย่างที่คุณเห็น มีการค้นพบว่าดาวดวงนี้มีเพชรขนาดใหญ่อยู่ที่แกนกลาง ตอนนี้คุณอาจสงสัยว่าเพชรเม็ดนี้ใหญ่แค่ไหน มีการประมาณการว่ามีอยู่ประมาณ หมื่น ล้านล้านล้านกะรัตนั่นคือ หนึ่ง ตามด้วยศูนย์ สามสิบสี่ ตัว Hope Diamond ซึ่งเป็นหนึ่งในเพชรที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีน้ำหนักเพียง สี่สิบห้าจุดห้ากะรัตเมื่อเปรียบเทียบกัน คุณจินตนาการถึงขนาดของแหวนที่คุณสามารถทำได้ด้วยดาวเพชรดวงนี้ออกไหม และมันก็มีมวลประมาณเดียวกับดวงอาทิตย์ของเรา แต่อย่าเพิ่งตื่นเต้นกับโอกาสที่จะได้ครอบครองเพชรเม็ดนี้มากเกินไป แม้ว่าคุณจะเป็นเจฟโบเวอร์สแต่คุณก็ไม่สามารถซื้อได้ โรนาวินสตัน ซี อี โอ ของบริษัทแฮร์รี่วินสตันกล่าวว่าเพชรเม็ดนี้มีขนาดใหญ่มากจนน่าจะสร้างแรงกดดันมูลค่าของตลาด ดังนั้นคุณจะต้องเลือกแหวนมั่นเพชรที่ขนาดเล็กกว่ามาก สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับดาว Lucy in the Sky with Diamond คือมันมีความหนาแน่นสูงอย่างไม่น่าเชื่อ ในความเป็นจริง มันมีมวลของดวงอาทิตย์อัดแน่นอยู่ในวัตถุที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางเพียงหนึ่งในสามของโลก นั่นเหมือนกับการพยายามใส่ช้างลงในกล่องรองเท้า และถึงกระนั้นแม้จะมีขนาดใหญ่ แต่จริง ๆ แล้วก็ค่อนข้างหนาวเย็น โดยมีอุณหภูมิแกนเพียงประมาณ หกสิบหกถึงสี่สิบเก้า องศาเซลเซียส เพื่อเป็นการเปรียบเทียบ อุณหภูมิแกนกลางของดวงอาทิตย์ของเราอยู่ที่ประมาณ สิบห้า ล้านองศาเซลเซียส นับตั้งแต่มีการค้นพบ Lucy in the Sky with Diamond ก็มีการค้นพบดาวตกผลึกอีกหลายดวง บางดวงมีใจกลางเป็นเพชร ซึ่งมีขนาดเท่าโลก มันแสดงให้เห็นว่าจักรวาลเต็มไปด้วยความประหลาดใจ และคุณไม่มีทางรู้ได้เลยว่า คุณจะพบสมบัติประเภทใดในอวกาศอันกว้างใหญ่ และนี่ไม่ใช่ดาวประหลาดเพียงดวงเดียวที่เราเคยค้นพบ มีสิ่งแปลกประหลาดมากมายที่อธิบายไม่ได้ในอวกาศ ตัวอย่างเช่น ลองใช้เวกาเวกาหรือที่รู้จักในชื่ออัลฟาไลแร เป็นดาวสว่างที่ตั้งอยู่ในกลุ่มดาวไลล่า มันเป็นหนึ่งในดาวที่สว่างที่สุดในท้องฟ้ายามค่ำคืน และมองเห็นได้ง่ายด้วยตาเปล่าจากพื้นที่ส่วนใหญ่ของโลก ตอนนี้เวกาอาจดูเหมือนดาวที่สวยงาม และสว่างไสวสำหรับพวกเราชาวซีกโลกเหนือ แต่มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่รู้ว่ามันมีความลับซ่อนอยู่ จริง ๆ แล้วมันถูกบดขยี้ ก็อย่างที่คุณเห็นว่าอัตราการหมุนที่สูงกว่าของเวกาทำให้มันนูนขึ้นที่เส้นศูนย์สูตร ซึ่งคล้ายกับท้องจักรวาล มันหมุนทุกๆ สิบสองจุดห้า ชั่วโมง ซึ่งค่อนข้างเร็วสำหรับดาวดวงหนึ่ง และมันจะพ่นวัตถุรอบๆเอวของมัน มันเกือบจะดูเหมือนดวงดาวกำลังเล่นฮูลาฮูป สสารนี้อยู่ห่างจากใจกลางของดาวมากขึ้น ดังนั้นมันจึงมีแรงโน้มถ่วงน้อยลง ซึ่งเป็นเหตุให้มันเย็นลงและมืดลง และทำให้เกิดการมืดคล้ำเนื่องจากแรงโน้มถ่วง ดังนั้นเวกาจึงเป็นฝันร้ายที่สุดของกูรูฟิตเนสจักรวาล แม้ว่าสำหรับพวกเรานักดูดาว มันก็ยังดูกลม เพราะเรามองจากปลายขั้วของโลก อย่างไรก็ตาม หากเราเห็นจากมุมที่ต่างออกไป เราจะได้มุมมองที่ต่างออกไปมาก ซึ่งอาจทำให้สงสัยว่าเวกาแอบเอาโดนัทคอสมิกไว้ข้างหลังเราหรือเปล่า แต่ในขณะที่เราหวาดล้อเล่นเกี่ยวกับเส้นศูนย์สูตรรอบเอว ก็ไม่มีการปฏิเสธว่าเวกายังคงเป็นหนึ่งในดาวที่สว่างที่สุด และน่าหลงใหลที่สุดในกาแล็กซี่ของเรา แต่ถ้าคุณต้องการบางสิ่งที่สว่างจริงๆแล้วซูเปอร์โนวาล่ะ ซูเปอร์โนวาคือการระเบิดในอวกาศขนาดยักษ์ที่เกิดขึ้นเมื่อดาวฤกษ์ถึงจุดสิ้นสุดของวงจรชีวิตมันเหมือนกับตอนจบที่ยิ่งใหญ่ของการแสดงดอกไม้ไฟแต่ในระดับจักรวาลผู้มันปล่อยพลังงานออกมามากกว่าที่ดวงอาทิตย์จะผลิตได้ตลอดชีวิตในไม่กี่วินาทีและนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับดวงดาวดวงต่อไปของรายการของเราวัตถุท้องฟ้าที่มีชื่อแปลกๆว่า ไอ พี เอฟ ที หนึ่งสี่ เอช แอล เอส แต่เรื่องของเรื่องก็คือมันไม่ใช่ซูเปอร์โนวาทั่วไปแม้ว่าดาวดวงนี้จะระเบิดในปี สองพันสิบสี่ และเริ่มจางหายไปเหมือนปกติแต่ล่าสุดก็กลับมาสดใสอย่างคาดไม่ถึงอีกครั้งเปิดตัวได้ดราม่ามากและหากนั่นยังไม่พอดาวดวงนี้ยังคงจางลงและสว่างขึ้นอย่างน้อยห้าครั้งโดยรวมซึ่งคล้ายกับการโยโย่เล็กน้อยมันเหมือนกับว่าดวงดาวไม่สามารถตัดสินใจได้ว่าต้องการจะสว่างไสวต่อไปหรือจางหายไปในห้วงลึกนอกจากนี้เมื่อนักวิทยาศาสตร์วัดสเปกตรัมของซูเปอร์โนวาพวกเขาพบว่ามันวิวัฒนาการช้ากว่าดาวฤกษ์ดวงอื่นถึงสิบเท่าบางทีมันอาจจะเป็นซูเปอร์โนวาที่ต้องการแค่สนุกกับปีทองของมันโดยสรุปแล้ววัตถุนี้เป็นปริศนาอย่างแท้จริง แต่นี่ไม่ใช่ดาวดวงเดียวที่เป็นโรคสองในหนึ่งเมื่อมองแวบแรก เอ็ม วาย Camelopardalis ดูเหมือนจะเป็นดาวฤกษ์ที่ค่อนข้างธรรมดาแต่หลังจากมองดูใกล้ๆแล้วนักดาราศาสตร์ก็ลงความเห็นว่าแท้จริงแล้วมันคือดาวสองดวงในหนึ่งดวงดาวสองดวงนี้โคจรรอบกันและกันด้วยความเร็วมากกว่า หกแสน ไมล์ต่อชั่วโมงมันเป็นระบบดาวแบบดาวคู่ซึ่งหมายความว่าดาวต่างๆอยู่ใกล้มันมากจนมีเปลือกโลกเหมือนกันกล่าวอีกนัยหนึ่งคือพวกมันอยู่ใกล้กันมากจนเกือบจะจูบกันโรมิโอและจูเลียตบนท้องฟ้าเหล่านี้เป็นหนึ่งในดาวคู่ที่มีมวลมากที่สุดที่รู้จักแต่ละดวงมีน้ำหนักมากถึง สามสิบสอง และ สามสิบแปด เท่าของมวลดวงอาทิตย์ตามลำดับนักดาราศาสตร์ยังคิดว่าพวกมันอาจใกล้จะเกิดการรวมตัวของดาวฤกษ์ซึ่งหมายความว่าวันหนึ่งพวกมันอาจรวมกันเป็นซูเปอร์สตาร์ยักษ์หนึ่งเดียวว้าวใครจะรู้ว่าอวกาศจะโรแมนติกได้ขนาดนี้ ต่อไปขอแนะนำดวงดาวชื่อยาวอีกชื่อหนึ่ง เอช ดี หนึ่งสี่ศูนย์สองแปดสาม หรือที่เรียกว่าดาวของเมทูเซลาดาวดวงเล็กๆในกลุ่มดาวราศีตุลดวงนี้มีชีวิตอยู่มาระยะหนึ่งแล้วแต่ผมหมายถึงมันอยู่มานานมากแล้วจริงๆนะนักวิทยาศาสตร์เคยคิดว่ามันมีอายุมากกว่าเอกภพด้วยซ้ำลองคิดดูซิว่าถ้ามันเป็นเรื่องจริงจะเป็นยังไงแต่ในที่สุดพวกเขาก็ค้นพบว่ามันมีอายุประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย ล้านปีซึ่งมีอายุใกล้เคียงกันในจักรวาลของเรามันยังค่อนข้างน่าประทับใจดาวดวงนี้เก่าแก่มากมันได้อยู่ตอนที่ทางช้างเผือกยังเป็นกาแล็กซี่ทารกแต่ถึงกระนั้นดาวดวงนี้ก็ยังมีชีวิตเหลืออยู่มันเพิ่งเริ่มขยายเป็นดาวยักษ์แดงซึ่งเหมือนกับตอนที่คุณอายุ สามสิบ พูดถึงความชราได้ดีแต่ถ้าสิ่งเหล่านี้ค่อนข้างเข้าใจได้แล้วดาวที่นักวิทยาศาสตร์ตั้งชื่อตามตัวอักษรว่า ดับเบิลยู ที เอช Star ล่ะผมไม่ได้ล้อเล่นนะอย่างน้อยมันก็เคยใช้ชื่อนั้นตอนนี้มันถูกเรียกว่าดาวของแท็บบี้และมันยังมีชื่อทางวิทยาศาสตร์อีกมากมายแต่ชื่อนั้นค่อนข้างอ่านยากนะ แต่สิ่งที่แปลกประหลาดจริงๆเกี่ยวกับดาวดวงนี้คือการหรี่แสงแบบไม่สม่ำเสมอด้วยเหตุผลบางอย่างมันไม่เรืองแสงเหมือนดาวทั่วไปแต่กระพริบราวกับว่ามีคนเปิดและปิดไฟฉายและไม่ใช่แค่การลดลงเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเรากำลังพูดถึงแสงสว่างที่ลดลงถึง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่เพราะบางครั้งมันถูกบังโดยดาวเคราะห์หรืออะไรสักอย่างนักวิทยาศาสตร์ให้คำอธิบายต่างๆมากมายสำหรับพฤติกรรมที่แปลกประหลาดนี้ตั้งแต่ดาวหางฝุ่นไปจนถึงโครงสร้างขนาดใหญ่นอกโลกถูกต้องแต่ก่อนที่จินตนาการของคุณจะโลดแล่นเกินไปสิ่งสำคัญคือต้องทราบว่าคำอธิบายที่เป็นไปได้มากที่สุดเป็นเพียงฝุ่นผงเก่าๆบางทีดาวฤกษ์อาจถูกล้อมรอบด้วยเมฆฝุ่นบางชนิดและบางครั้งก็ยังไม่ให้เรามองเห็นได้ชัดเจนแม้ว่าคำอธิบายนี้จะยังไม่ได้รับการยืนยัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ยังมีความลึกลับมากมายที่ล้อมรอบดวงดาวของแท็บบี้เอาไว้แม้ว่ามันอาจจะดูแปลกๆสักหน่อยแต่นั่นคือสิ่งที่ทำให้มันน่าทึ่งมาก การเดินทางของเราสิ้นสุดลงแล้วเพื่อนๆเรารู้สึกทึ่งกับความหลากหลายและความแปลกประหลาดของเอกภพนี้มีอะไรอีกมากมายให้ค้นพบที่นั่นดังนั้นไว้เรามาสำรวจและตื่นตาตื่นใจกับความมหัศจรรย์ของจักรวาลกันอีกนะ